เป็นการกลั่นแกล้งใส่ความ จึงให้สิทธินางเมติยาภิกษุณีเสียไม่ทำก็ยุ่งไปด้วย พวกภิกษุผู้ใช้ออกรับสารภาพแทน พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงผ่อนผันให้ว่าไปโจทย์อย่างนั้นฉันจับเธอสึกนางภิกษุณีเนี่ยโทษโทษง่าย ถึงแค่จับต้องกายชายนิดเดียวเด็กๆท่านยังปรับเป็นบัตรปราชิกเลยมาปรับหนักกว่าพระ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงผ่อนผันกับทรงติเตียนประชุมสงฆ์ติเตียนภิกษุผู้คิดร้ายใส่ความพระทัพพมลบุตร ด้วยบัตรปราชิกที่ไม่มีมูลแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติสังฆาทิเศษ แก่ภิกษุผู้พุทธตนเช่นนั้นไม่ผลสองอย่าง เพื่อทำเป็นการยับยั้งนางภิกษุณีก็เลยเชื่อคนยุไม่ไม่มีมูล เขาไม่ได้ทำตัวไอ้เศษเมถุนนั่นต้องขึ้นไปนอนทับตัวเองนะ ไอ้นี่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นดันโจทย์ก็สึกเป็นการป้องกันให้นางภิกษุณีก่อเรื่อง และก็เล่นงานพระที่ยุยงส่งเสริมแม่บัตรสังฆาทิเศษเพราะว่าเป็นอาบัติที่ร้ายแรงมาก ทีนี้อาการที่ไม่ต้องอาบัติคือหนึ่ง โจทย์ด้วยเข้าใจผิดในภิกษุผู้บริสุทธิ์ว่าไม่บริสุทธิ์ สองโจทย์ภิกษุผู้ไม่บริสุทธิ์จริง สามภิกษุผู้เป็นบ้าสี่ ผู้เป็นต้นบัญญัติท่านไม่ปรับอาบัติสังฆาทิเศษ ทีนี้เดี๋ยวเวลาอีกหน่อย สิกขาบทที่เก้า ท่านห้ามอ้างอ้างละห้ามอ้างเลขโจทบัติ ความมีว่าภิกษุชาวเมติพวกเมติยะ และ กุมภจกะชุดเดิม แกล้งหาเลขโจทย์วัฏพระมรบุตรอีก ด้วยบัตรปราชิกที่ไม่มีมูลคือเห็นแพะตัวผู้เป็นสัตว์กับแพะตัวเมีย ก็นัดกันตั้งชื่อแพะตัวผู้ว่าพระทัพพมลบุตรแต่ดีเหมือนกัน แล้วก็ตั้งชื่อแพะตัวเมียว่านางแพะเมติยา นางแพะเมติยาภิกษุณีเอาเท่านั้น แล้วก็เที่ยวพูดว่าตนได้เห็นพระทัพพมลบุตร ได้เสียกับนางเมติยาภิกษุณีด้วยตาตนเอง ความทราบถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเรียกประชุมสงฆ์ ไต่สวนพระทัพพมลบุตรได้ความว่าเป็นการอ้างเลขพระอรหันต์ท่านอย่างนั้นหรือ เป็นการอ้างเล่ห์ใส่ความจึงมอบให้สงฆ์จัดการไต่สวนภิกษุที่อ้างเล่ห์ใส่ความ เมื่อพวกเธอรับเป็นสัตย์ จึงทรงติเตียนและทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามอ้างเล่ห์ใส่ความภิกษุด้วยอาบัติปาราชิกที่ไม่มีมูล และว่าทรงปรับอาบัติสังฆาทิเศษแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ต่อมาก็เป็นคำอธิบายรายละเอียดนะผมยังงดไว้นะ เรียกว่าถึงสิกขาบทนี้ที่ไม่ต้องได้ก็คือหนึ่ง ถึงที่ ข้อหนึ่งถึงข้อเก้าเรียกว่าปฐม ปฐมาปฏิกะ คือต้องอาบัติตั้งแต่ลงมือกระทำครั้งแรก ส่วนสิกขาบทที่สิบถึงที่สิบสามเรียกว่า ยาวายาวตติกะ สงฆ์ต้องสวดกรรมรายการทั้งสองครั้งเอาไม่ต้องละ ต่อมาเป็นสิกขาบทที่สิบเหลือหนึ่งนาที พอแล้วไม่พอนะ โอ้ไม่พอแล้วไม่เอาละแปลว่าเบาเป็นหลังนะ เอาแค่นี้ก่อนต่อไปเราก็มาอ่านสิกขาบทในพระวินัยกัน สิกขาบทในพระวินัยตอนนี้อาจจะจบก็ได้นะจบแล้วไม่จบ จบตอนนี้ก็จะได้ขึ้นอภิสมาจารย์กันเออก็ดีเหมือนกันนะ อภิสมาจารย์จะได้รู้กันไว้เป็นระเบียบปฏิบัติที่มีความสำคัญมาก ที่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะต้องรับรู้รับทราบคือว่าเป็นระเบียบละเอียดอ่อน ที่เหมาะสมกับความเป็นพระเหมาะสมกับการที่เขากราบไหว้บูชา ถ้ามีแต่วินัยอย่างเดียวในสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดยังหยาบอยู่มาก สิ่งที่ชาวบ้านเขาจะติเตียนกันมีเยอะแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่ติเตียนเลยนะไม่มีนะ ทำยังไงยังไงก็ไม่มีที่เขาจะไม่ติเตียนเรานัตถิโลเกอนิยิโตพระพุทธเจ้าบอกว่า คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แต่ว่าเราทำให้มันดีที่สุดก็แล้วกันปากเขาจะเสียเสียแต่ปากเขาเราจะเสียไปตามปากเขาด้วย ถ้าเราทำไม่ดีเราเสียก่อนปากเขาจึงเสียมันเลยเสียด้วยกัน ถ้าเราดีเสร็จแล้วนะ เขาก็เขาจะด่าว่ายังไงมันก็ไม่เป็นเรื่องอันนี้ ขอบัตรหนึ่งมันเหลือนิดเดียวเอาเดี๋ยวผมจะอ่านสิกขาปฐมบัญญัติต่อ เพราะว่าสิกขาบทเหลือนิดเดียว ถ้าหมดสิกขาบทแล้วถ้าเวลาเหลือจะอ่านปฐมบัญญัติต่อ ต่อไปก็เป็นปกิณกะที่สี่มีสามสิกขาบท หนึ่งภิกษุทำความศึกษาว่าเราไม่เป็นไข้จะมายืนถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ สองเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระและปัสสาวะและบ้วนเขละคือน้ำลายและของเขียว สามเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะและบ้วนเขละลงในน้ำ ทีนี้มาที่กรสี่อย่าง หนึ่งความเถียงกันว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมวินัยสิ่งนั้นไม่เป็นธรรมวินัยเรียกว่าวิวาทาธิกร อันนี้ไม่ได้ปรับอาบัติเป็นบอกชื่อ สองความโจทย์กันว่าบัตินั้นเรียกว่าอนุวาทาธิกร สามอาบัติทั้งปวงเรียกว่าปัตตาธิกรสี่กิจที่สงฆ์จะพึงทำเรียกว่ากิจจาธิกร เป็นมาธิกรที่กรณะสมถะเจ็ด อธิกรณะสมถะเราเรียกง่ายๆว่าอธิกรณ์ ทำเป็นเครื่องระงับอธิกรณ์สี่นั้นเรียกว่าอธิกรณสมถะมีเจ็ดอย่างคือ ความระงับอธิกรณ์สี่นั้นในที่พร้อมหน้าสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลในที่พร้อมหน้าวัตถุในที่พร้อมหน้าธรรมเรียกว่าสมุขาวินัย ไอ้สมุขานี่ก็เราพร้อมหน้านะ แล้วก็สองความมีสองสติกาสมมติตั้งแต่พระอรหันต์ว่า เป็นผู้มีสติเต็มที่เพื่อไม่ใครนั่นเพื่อไม่ใครโจทย์ท่านว่าเป็นอาบัติ ไม่เพื่อไม่ใครโจทย์ท่าน ท่านโดยอาบัติ เรียกว่าสติวินัย มีพระอรหันต์ท่านไม่ปรับอาบัติทุกสิกขาบทเราจะรู้ได้ไหมพระไหนเป็นพระอรหันต์ สามความที่สงฆ์สุปกาศให้สมมติแก่ภิกษุผู้หายเป็นบ้าแล้ว เพื่อจะไม่ใครโจทย์ว่าบัตรที่เธอทำแล้วในเวลาเป็นบ้าเรียกว่าอมูฬหวินัย สี่ความปรับอาบัติตามปริญญาของจำเลยผู้ปรับเป็นสัตว์เรียกว่าปฏิญญาณกรณะ ห้าความตัดสินตามคำของคนมากเป็นประมาณ เรียกว่าเยภุยธิกา หกความลงโทษแก่ผู้ผิดเรียกว่าตัสสะปาปิยสิกา เจ็ดความประนีประนอมกันทั้งสองฝ่ายไม่ต้องชำระความเดิมเรียกว่าติณวัฏฐานกวินัย และสิกขาบทนอกนี้ที่ยกขึ้นเป็นอาบัติ ทุนใจบ้างทุกกฎบ้างทุกภาสิทธิบ้างเป็นสิกขาบทไม่ได้มาในพระปาติโมกข์ เป็นนั้นว่าสำหรับสิกขาบทที่มาในพระปาติโมกข์ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะ ตอนนี้เวลาก็ยังเหลือสิบนาทีเศษๆเราก็มาอ่านปฐมบัญญัติกันต่อไป แต่ในวันพรุ่งนี้จึงจะเริ่มต้นโดยพิสมาจารย์ไม่ดีจริงๆนะ ดีจริงๆฟังกันไปนะว่าฟังกันไปแล้วอย่าทิ้งส่งเดชนะหาหนังสืออ่านไม่ได้นะ ที่การมาพูดให้ฟังก็เป็นการเตือนคล้ายๆกับเป็นการสวดปาติโมกข์ ปาติโมกข์ทวนกันขึ้นเดือนครั้งที่หนึ่งทวนกันเรื่อยๆ แต่ก่อนนี้วินัยจะทวงกันไปทวงกันมาในเป็นสิกขาบทในพระปาติโมกข์ตอนนี้ไปเราก็ยังมีอภิสมาจารย์ด้วย มันจะได้มีความดีพระปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดีมากก็จะเลยเสริมความดีให้เมื่อก่อนแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็จะดอกแดกดอกแดก ที่ดีที่จะมีมากที่เลวมาไม่มีเลวไม่นิดๆหน่อยๆไม่กี่คน ถ้าได้ว่าจะลืมว่าผ้าผืนขาวทั้งผืนถ้ามันดำนิดเดียวเขาก็ติผ้าผืนนั้นมันมีตำหนิ เพราะว่าการสิกขาบทที่สิบนี่ที่ยังอยู่ ท่านห้าม ห้ามทำสงฆ์ให้แตกกัน มีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระเวฬุวนาราม แล้วเล่าเรื่องพระเทวทัต เข้าไปหาพระโกกาลิกะโคโหนี่อยู่เวจีทั้งคู่ใครไปเวจีไปมองมองดูนะ พระเทวทัตยืนกลางแขนกลางขาโกกาลิกะนั่งชันเข่า หอกเสียดสบายสบาย แล้วก็พระอากตะ โมระกะติสกะ พระที่เป็นบุตรของนาง อันดเทวี